ช่วงนี้พี่ปูซ้อมยังไงบ้างครับ เก็บระยะอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ครบเลยครับแบบ
สู้ๆนะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
ครับครับโอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ ที่ตำรวจก็แวะมาส่งนะครับ
เลี้ยวขวาวิ่งยาวไปเลย
โอเค พี่ปูก็มางานนี้ด้วยนะครับ
วิ่งยาวไป แล้วไปซ้ายทีหนึ่งตรงวิ่งขึ้นเขาสแกกรังไป
มาซ้อม แล้ววันนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับ
วันนี้น่าจะไปตาม feel เลยครับไปเรื่อยๆเลย
นะครับวิ่งขึ้นเขาไป
ไปเรื่อยๆเลยนะ
อันนี้ผมให้ warm นะก่อน
โอเคครับพี่ปูเต็มที่
นี่ยังไม่ครึ่งทาง ยังครึ่งทางยังไม่ครึ่งทาง
ครับครับ สวัสดีครับ Running Notebook นะครับ ก็จะวิ่งในงานวิถี4สายน้ำมาราธอนสนามสุดท้ายที่จังหวัด Uthai Thani นะครับ ตอนนี้ก็ 2:50 น.นะครับ อีก 10 นาทีปล่อยตัว ทีม Organizer เนี่ยก็แนะนำสนามอยู่นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มากับ Apex Beat คู่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ
วันนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ คุณนะครับใน ส่วนของนักวิ่งทั้ง
Light Grey Black นะครับ
4 ระยะทางเลยนะครับพี่เอ๋ครับ
แล้วก็เตรียมออกตัวแล้วนะครับ อีก 5 นาที
เช็คอินยัง
น้องเต้ใช่ไหม
เต้ครับผม
พร้อมมาก
เช็คอิน
เช็คอินแล้ว
เฮ้ย
ภาพเหรอ
เฮ้ย
เสียดายมากมี
ฟูฟู
2K ไหม
เฮ้ย
โดนอำโดนอำ
ตกใจ
นะครับ
เรามาส่งกำลังใจให้กับนักกีฬามาราธอนเหลือเวลาอีก2
นี่นะครับ
นาทีโดยประมาณ
อีก 2 นาทีปล่อยตัวนะครับ
ครับผม
ขาแรงมาจากอยุธยา
ครับ
ใครอ่ะ
ก็น้องเจมส์น้องอะไร
หลายคน
นะครับมา Uthai Thani ของเราเนี่ยนอกจากสถานที่
รู้จักกันที่เขาซ้อมไปบางแสนนะครับ
น้องตาแป๋วนะครับ
ลูกโป่ง Runner Guard ของเรานะครับ
พี่ปู น้องตาแป๋ว
อันนี้เขาคัดหน้าตาใช่ไหมครับ Runner Guard ทีมลูกโป่งของเราเนี่ย
คุณสันตินะครับโอเค ข้างหลังนี่เหรอ
นะครับเขาคัดหน้าตามาใช่ไหม
นี่คนนี้แรงนี่ก็แรง
โอเค
30 วินาที
3 2
ไปแล้วนะครับ 1 กิโลแรกนะครับ 5 นาทีนะครับ ก็มาในตัวเมืองนะครับ ก็จะมีวงเวียนเยอะ ครับ วงเวียนป่าแรดนะครับ ไปไหนเอ่ย ไปนี่เหรอ เออ ใช่ 3 โลนะครับ 4.1 โลนะครับ ก็มาออกตรงไฮเวย์ตรงนี้นะครับ กลุ่มนำก็ หายไปหมดแล้วนะครับ 5.11 กิโลนะครับ 27 นาทีนะครับ ก็มีตัดมาวิ่งลงกลางถนนนี้ด้วยนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่นะครับ สนามกีฬา Uthai Thani จะหลงครับ ไม่ค่อยมีบอกทางนะครับ มีลูกศรอยู่ นี่ก็ ขึ้นเขาสะแกกรังนะครับ 6.8 กิโลนะครับ ก็ขึ้นเขาแล้วนะครับ 7 กิโลนะครับพี่ปู ลงมาแล้วนะครับ สุดยอดครับสุดยอด เยี่ยมคุณปู เราอยู่ที่7 กิโลนะครับ คุณปูเขาลงเขามาแล้วนะครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยม สู้ๆต้องนิวพีบีอีกรอบ สุดยอดเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ๋มค่ะอูทองรันนิ่งค่ะ
ครับ ครับ จังหวัดอะไรนะครับ สุพรรณ ไกลยังครับไกลยัง เยี่ยม ก็ ชมวิวเมือง Uthai Thani นะครับ กับตัวตรงนี้นะครับ 8.6 กิโล ก็ขึ้นเขามา 1.6 กิโลนะครับ ครับต่อไป เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมครับ 10 โลนะครับ 56 นาทีนะครับ เอ้ยเลี้ยวซ้ายเหมือนกันตอนแรกอะ
ชัด แยกข้างหน้าเนี่ยคนหลงบ่อยนะ แยกข้างหน้าเดี๋ยวเขาคิดว่าตรงแต่มันต้องลงมาเนี่ย ไม่มีคนยืนคุมด้วย น้ำครับน้ำ
ไปซ้ายไปขวา เลี้ยวซ้ายใช่ไหมพี่ ครับ 7.7 โลนะครับ 1 ชั่วโมง 6 นาทีนะครับ เลี้ยวขวา 20 โลนะครับ1ชั่วโมง53นาทีนะครับ เลี้ยวขวามานี้นะครับ21.1 กิโลนะครับ1ชั่วโมง59นาทีนะครับ ก็ ขึ้นทาง เป็นไงบ้างพี่ อากาศใช้ได้นะ เรื่อยๆอยู่ นี่ก็23 โลนะครับ อีกยาวๆ ชื่ออะไรครับพี่ มาจากไหนครับ25 โลนะครับ2ชั่วโมง21นาทีนะครับ เหลืออีก ประมาณ17 โลนะครับ ตี 5:20นะครับตอนนี้ ฮะ ใช่ป่ะ เฮ้ยเหมือนมีคนเลยไปป่ะ ตรงไปนะ ดูยาก 29.42 กิโลนะครับ2ชั่วโมง47นาทีนะครับ ครบ30 โลครับ2ชั่วโมง49นาทีนะครับ ปล่อยตัวระยะมินิมาราธอนนะครับ นี่ก็วิวสวยๆนะครับ ช่วงใกล้6โมงเช้านะครับ31 กิโลพอดีนะครับ2ชั่วโมง55นะครับ การบอกทางค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ จุดค่อนข้างห่างและป้ายเล็กนะครับ น่ากลัวมากเลย วันนี้นะครับ ถ้าจะมีข้อเสียก็ต้องการบอกทางนะครับ21วิ่งสวนมานะครับ อยู่ขึ้นท้องใช่ไหม สู้ๆโอเค คุณสันตินะครับตะคริวขึ้นท้องนะครับ คอแตกนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ34 กิโลนะครับ3ชั่วโมง12นาทีนะครับ อัพตัวที่ 35.5 นะครับ3ชั่วโมง21นาทีนะครับ โอ้ยเยี่ยมสุดยอด เยี่ยมครับ เยี่ยมครับเยี่ยม ครับ 37.3 นะครับ 3 ชั่วโมง 31 นาทีนะครับ ครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ ครับ ครับ ขอบคุณมาก39 กิโลนะครับ 3 ชั่วโมง 41 นะครับ ครับครับ ไม่เป็นไรครับ 39.7 กิโลนะครับ ตรงเลยนะครับ อีก 2.5 กิโลนะครับ ก็จะถึงเส้นชัย 40 กิโลนะครับ 3 ชั่วโมง 46 นาทีนะครับ รอบเป็นรอบครับ เดี๋ยวต้องไปวนหน่อยนึงนะครับ แล้วก็จะจบแล้ว 40.8 กิโลนะครับ นี่ก็ 41.2 กิโลไปแล้วนะครับ เหลืออีกโลเดียว โอ้ย ก็วิ่งเลาะคลองนี้นะครับ200 เมตรสุดท้ายนะครับ Uthai Thani ฟูลมาราธอนนะครับ 42 กิโลไปแล้วนะครับ ก็มากับ Apex Beat Swift คู่ใหม่นะครับ Light Grey Black นะครับ แล้วก็ sub 4ได้ด้วยนะครับ sub 4ได้ ในรอบเกือบ1 ปีนะครับ
เป็นใครได้รางวัลจะมี gift voucher ให้200 บาทซื้อสินค้าเท่าไหร่นะ 180,000 มี voucher 1,800 1,800ลดไปเลย200 บาท
ค่ะใช่เลย
งานนี้ดูแล้วป๊อปผอมอ่ะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยผอมแล้ว ผอม
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่านักกีฬาทุกท่านได้รับของรางวัลทุกท่านนะคะทุกคนได้แน่นอน กีฬานะคะ
เจอน้องเอนะครับ มาวิ่งวิถี4สายน้ำนี้ด้วย
ครับผมสวัสดีครับ
มา วิ่งกี่สนามนะครับ
สนามสุดท้ายสนามเดียว21แต่ลดระยะมาเหลือมินิ
อ๋อ โอเค แล้วมินิวันนี้เป็นไงบ้างเข้ามาเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงกว่าครับ
วิ่งเล่นๆแล้วสบายๆแล้ว
วิ่งเล่นๆชิวๆพอ พวกเสื้อแบบ ใน Nike Aeroswift อะไรพวกเนี้ย
ตัวหนึ่งก็แพงงั้นเลยใช่ไหมประมาณอย่างตัวนี้ของไนกี้
แพงครับ ตัวนี้ไนกี้ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราจะใส่ของไนกี้เหรอ
ใช่ครับไนกี้เป็นหลักเลย
อ๋อ ยังไงไนกี้ฝากดูน้องเอด้วยเพราะเขาก็
อ๋อครับผม ใส่ทุกงานเลย
แล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
กี้หมดเลย ตัวนี้ซื้อมา4,000นะครับ
4,000 เลยใช่ไหม
ครับผม
ก็ดีใช่ไหมคือมันไม่บาดอะไรเลยใช่ไหม
ไม่บาทครับ
โอเค
มันจะ
แล้วกางเกงล่ะครับ
กระชับหน่อย กางเกงตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับ งานแรก
งานแรกเลย
นี่ก็4,000เหมือนกัน Pro Elite
Pro Elite ใช่ไหม
Pro Elite
เสื้อกับกางเกงนี่ก็ 8,000 แล้วนะ
8,000
ไหนดูรองเท้าหน่อยแล้วกัน อันนี้ Alphafly รุ่
รุ่นพิเศษครับ
นพิเศษเหรอ
รุ่นพิเศษด้วย
คือ Alphafly 3
Electric เป็น electric ที่ใช้ในโอลิมปิกอะครับ ที่ใช้ในโอลิมปิกปีนี้
เท่าไหร่ครับคู่นี้
9,800 ครับ เว็บไนกี้มา 9,800
รวมทั้งตัวตอนนี้ก็ประมาณ 18,000 ของไนกี้นะ
ประมาณนั้น ครับผม
โอเค โอเค น้องเอก็เป็นแฟนไนกี้ก็เสร็จแล้วอีกอย่างคือเราวิ่งดีด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ใส่แล้วเท่ครับ
ฮาร์ฟ
เอาเท่ด้วย
เอาเท่ด้วย
<laughs>
วิ่ง full ก็ pace 4ปลายอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ฝากไนกี้ลองดูด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ น้องเอแฟนไนกี้โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม
น้องตาแป๋วนะครับ ทำได้นะครับ
ได้แล้วค่ะสนามสุดท้ายเป็นการปิดจ็อบที่
โอ้ยสุด
ขอชื่นชมตัวเองว่า
ตั้งใจวิ่งอย่างมากเลยใช่ไหม
ตั้งใจวิ่งอย่างมากเพื่อสนามสุดท้ายแต่เป้าหมายตอนแรกจะเอาแค่ติดลำดับ แต่ว่ากลายเป็นว่าเกินความคาดหมายแล้วทำให้เราปิดจ็อบสี่สายแม่น้ำได้อย่างสวยงามก็คือได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง
เปิดไปที่8ที่10เลยค่ะ แล้วก็ไปเก็บ
ค่อยๆเก็บเรื่อย
4 ชั่วโมง 16 นาฬิกาตัวเองแต่ว่าหน้าตรงนั้นน่าจะก่อนเพราะว่าหนูวิ่งต่ออีกนิดนึง
ๆน่าจะก่อน
ก็มี pacer พี่ไม่ใช่การ์ดเป็นการ์ดช่วยประกบด้วย
กาด ครับ
ความพร้อมก็พร้อมกว่านครสวรรค์พักผ่อนเต็มที่ค่ะ
ตั้งใจเลยแหละ
ทุกอย่างไม่มีข้ออ้างเลย สภาพอากาศก็ปานกลางค่ะแต่นครสวรรค์คือมันร้อนที่แล้ว
มันร้อน แต่วันนี้อากาศดีนะ
อากาศดีเหนื่อยเองเพราะว่ามีแวะเข้าห้องน้ำวัด
มีเข้าเป็นถ้อยทีหนึ่งใช่ไหม
ก็ตอนที่ทำเวลาก็เพื่อจะตามคู่แข่งให้ทันก็เร่งก็ทำให้เราแบบเหนื่อยนิดนึง
มีเหนื่อยยินดีกับน้องตาแป๋วนะครับ วันนี้สุดยอดมากที่ได้โอเวอร์ออนอันดับหนึ่งก็ติดถ้วยทุกสนาม ถ้าดูแล้วเผลอๆอาจจะได้ถ้วยเวลารวมด้วยนะ
ใช่ค่ะ มีชื่อเข้าชิงลำดับ1กับ2แล้วค่ะ ก็รอว่าเขาประกาศว่า
โอเค เยี่ยมมากครับ น้องตาแป๋วสวัสดีครับ
รองชนะเลิศอันดับที่1คุณอธิวัฒน์ไพโรจน์ค่ะ
ทำเวลาไป 3 ชั่วโมง 1 นาที 20 วินาที ชนะเลิศมาราธอน 42 กิโลเมตรชาย ได้แก่คุณ Wirat Waidara เทพปูของเรานั่นเองครับ
เย้เวลา 2 ชั่วโมง 9 นาที 17 วินาทีทำยังไง
สุดยอดมากโอ้โห โอ้โห สมกับฉายาของเขาจริงๆครับพี่เอ๋ครับ
ว่า
เทพปูจริงๆแต่ผมแนะนำว่าครั้งต่อไปถ้าพี่ปูเข้าเส้นชัยให้แนะนำว่าพี่ปูอาบน้ำรอเลยนะครับพี่
เข้ามา
เห็นมีเดินด้วย
ใช่ครับเพราะว่า ตะคริวขึ้นท้อง เข้ามาเวลาวันนี้ไม่ได้3 ชั่วโมง 35
มันก็โอเคนะ
สถิติมัน3 ชั่วโมง 27ใช่ไหม
27อันนี้ก็เพจประมาณ 5.05
3 ชั่วโมง 35
เป็นไงวันนี้
มันมีเขาด้วยมีก็ เหมือนเรากรอบอะครับ
เหมือนเรากรอบแล้วใช่ไหม
กรอบมาจากสนาม3นครสวรรค์
แล้วมีสิทธิ์ลุ้นได้ถ้วยรวมไหม
ได้ช่วยรวมแน่นอนครับ
เพราะว่าเวลาได้
เพราะว่าเวลาได้แล้วก็
แล้วเราลงทุกสนามด้วย
ใช่ครับ
อย่างพี่ปูมาแค่2 สนาม
พี่ปูเข้ามาแค่2 สนาม ให้ช่วยรวมแน่นอนชัวร์
ได้อย่างน้อยวันนี้
แต่อยากจะช่วยนี่มากกว่าเนี่ยอ5ก็ยังดีใจ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ แรงๆมาเยอะมาก
ใช่ครับน้องๆก็บอกว่ามาซ้อมจะไปบางแสน
อันดับ5นี่
3 ชั่วโมง 13
13ถ้าเราจะชนะเราต้องวิ่งโคตร new PB
ใช่
โคตร new PB เลยซึ่งยากอยู่ซึ่งยากอยู่ไม่ได้ยาก
ยังไงก็ไม่ได้ใช่
มันกดไปไม่ถึงอยู่แล้ว
ถูกกดไม่ถึงอยู่แล้ว
แต่ก็
เขาบอกมาซ้อมนะ
มาซ้อม
เขามาซ้อมที่5เนี่ยเขาบอกมาซ้อม
แต่ว่าคุณสันติก็สุดยอดแล้วนะครับ วิ่งทั้ง4 สนามแล้วก็นั่นแหละนะครับโอเค ยินดีด้วยนะครับที่ได้ร่วมวิ่งด้วยกันทั้ง4 สนาม โอเคครับครับคุณน็อตนะครับ
ครับผมใช่ makmit Production
Production ใช่ไหมครับก็เป็นจัดวิถี4สายน้ำนี้
ใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างครับอันนี้สนามสุดท้ายแล้ว
สนามสุดท้ายแล้วก็รู้สึกประทับใจกับนักวิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนักวิ่งทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมแล้วก็เป็น FC ของเราทั้ง4 สนามนะครับก็ถือว่าให้การอบอุ่นแล้วก็เหมือนกับครอบครัวเรามาวิ่งกันในครอบครัวนะครับ
ครับคือผมเป็นนักวิ่งก็มาวิ่งทั้ง4 สนามก็ต้องขอบคุณทางทีม makmit แล้วก็ทีมผู้จัดทุกคนที่มีส่วนร่วมด้วยที่จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับก็จะบอกว่าเสื้อเหรียญเนี่ยสวยมากสนามเส้นทางก็เป็นเอกลักษณ์ดีทุกๆสนามนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
และถ้า
มีโอกาสก็จะมาร่วมงาน จัดของ makmit อีก
ได้ครับก็ติดตามเพจวิ่งเพื่อไว้ครับ
ได้ครับ
แล้วเรามีอะไรเราก็จะจัดกิจกรรมนี้เรื่อยๆแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสนามเป็น trail running ที่ภาคเหนือที่จังหวัดลำพูนอีก3อำเภอนะครับก็จะมีทั้ง speed trail แล้วก็ uphill downhill technical เรามีให้ครบเลยนะครับสำหรับสนาม trail ที่ภาคเหนือ
ของ makmit
อันนี้เป็นยินดีมีเดียครับเป็นยินดีมีเดียซึ่ง
ยินดีมีเดีย
ยินดีมีเดียเป็นของผม makmit เป็นของอาร์ต
อ๋อครับ
ก็เราแยกแบ่งสายกันทำงานระหว่างภาคเหนือกับภาคกลาง
อ๋อของคุณน็อตก็ยินดีมีเดีย
ยินดีมีเดียครับ
จะอยู่ทางภาคเหนือ
อยู่ทางภาคเหนือครับ
อาร์ตจะอยู่ทาง
ภาคกลางครับ
กลาง
ทั้งสองบริษัทของเรารับงานทั่วประเทศครับผม ก็ต้องฝากไว้ด้วย
แล้วเพจวิ่งเพื่อนี่คือ
เพจวิ่งเพื่อนี่ของ makmit ที่อยู่ฝั่งภาคกลางนี้นะครับแต่ส่วนเพจของภาคเหนือจะเป็น Green Season Lana Trail ครับ
อ๋อ
เราจะมีอยู่2เพจที่ทำวิ่งที่เป็น วิ่งถนนกับวิ่ง trail มี2เพจด้วยกันครับทำเพจ Green Season Lana Trail กับเพจวิ่งเพื่อไว้นะครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับโอเคครับพี่ปู
ได้แก่
เป็นไงครับวันนี้ที่มาวิ่งตามเพจของตัวเองเลย
ทำเวลาไป 56 นาที 23 วินาที
ไฮไลท์คือขึ้นไปบนเขาสะแกกรัง
ครับก็คือตอนผมกำลังขึ้นเนี่ยพี่ปูก็ลงมาพอดีเลยนะครับ
นี่คือรองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับมินิมาราธอนหญิงของเรา
วันนี้อากาศดีนะอากาศเย็นดี
โอเคนะใช่ครับ
ค่ะและรองชนะเลิศ
ถนนก็โอเค
ครับโอเค
อันดับ
วิ่งดีเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
รองชนะเลิศอันดับ 3นะครับ
ไหลๆไปเรื่อยๆครับวันนี้
ครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
และรองชนะเลิศอันดับ
49
49 นะครับ pace เท่าไหร่ครับ
2 ครับคุณกิติยาบัวบุตรครับทำเวลาไป
pace
ไม่ได้ดูเลยครับ
56 นาที
โอเค
เดี๋ยว
18
ครับและ
ครับ
วินาที
สนามหน้าไปที่ไหนครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวไป น่านก่อนครับอาทิตย์หน้านี้ไปน่าน
คุณนันทวันคงมาค่ะ
เสร็จแล้วก็จะไปสนามหลักก็บางแสน
บางแสน
56 นาที
ยังไงก็ตามเชียร์แล้วเอา
24
ครับ
พยายามนะเอาแชมป์กลับมา
ประชาสัมพันธ์จังหวัด Uthai Thani ด้วยนะครับ
ครับ ช่วงนี้พี่ปูซ้อมยังไงบ้างครับเก็บระยะอะไรยังไงบ้าง
นักกีฬามินิมาราธอนหญิงค่ะ
ตอนนี้ครบเลยครับแบบ
ขอบพระคุณค่ะ
โค้ช
เชิญครับ
วาง
แยกไม่ออกเลยว่าคนไหนประชาสัมพันธ์จังหวัด
โปรแกรมให้ที่จะไปฟูจิครับ
อ่า
คนไหนนักวิ่งเลยนะครับ
ส่วน race A อยู่ที่นู่นเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วถ้าพูดถึงว่าซ้อมเก็บระยะนี่สัปดาห์ประมาณเท่าไหร่ครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบธรรมชาติ เราก็อยากจะไปขาย
หรือวันละอะไรงั้น
อยู่ประมาณสัปดาห์ละ 100 นิดๆนะครับประมาณ 120
เรียบร้อยเดี๋ยวรายชื่อรุ่นต่อไปเรารออยู่
วันหนึ่งก็มี20 โลอ่ะ
เดี๋ยวรอเด็กเดินแป๊บนึง
ครับ
เด็กเดิน
แล้วก็มีซ้อมความเร็วมีอะไรงั้นด้วย
มีครับมี tempo มีลงคอร์ด
ครับ โค้ชนี่คือใครครับ
โค้ชม็อกครับตอนนี้
ม็อก
โค้ชม็อกที่เป็นพิธีกรนะครับ
เป็นพิธีกร
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการประกาศรางวัลนะครับ
จะเป็นพิธีกรบางแสนงานใหญ่
อ๋อครับ
กับกิจกรรมวิถีสี่สายน้ำมาราธอนสนามสุดท้าย
โอเค เลสเอนี่คืออยู่ที่ฟูจิ
ใช่ครับโค้ชวางไว้ให้ที่ฟูจิ
สนามที่ 4 Uthai Thani ของ
วันที่เท่าไหร่ครับ
24
เรานะครับ
เดือน
เดือนพฤศจิกาเดือนหน้า
อ๋อโอเคครับก็ตามเชียร์เหมือนกันนะครับเลสเอที่ฟูจิ
ก็อย่าลืมนะครับจบกิจกรรมนี้แล้ว
ครับโอเคครับคุณปู
ไปเที่ยว Uthai Thani ของ
ครับ
สวัสดีครับ
เรานะครับสถานที่ท่อง
ครับ
สี่แม่น้ำอันนี้ก็แม่น้ำที่สี่ก็มาเจอน้องแอมแปร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
0009 อันดับที่ 3 มาราธอน
เราเจอกันสี่แม่น้ำเลย
สี่แม่น้ำเลยก็ต้องคุยกันนะครับ
หญิงรายงานตัวด้วยนะคะ
นี่ก็ได้
0009 ฉันไม่ได้ใบหวย
โออ
ใช
นะคะ
่
ได้ดั่งใจเลยนะครับ
โอ้ยโหถ้าบอกใบหวยเนี่ยเราไม่รู้กี่เลขแล้วตอนนี้ คือแบบว่าน่าจะเยอะหมดอะ
<laughs> ดีใจ
โอเค
อารมณ์คนดีใจ
นะครับ
ลงทะเบียนอยู่นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขอให้ท่านหลังจากที่ลง
ก็ไม่ผิด เป็นยังไงครับเข้ามาเวลาเท่าไหร่
เข้ามาเวลา
ทะเบียนที่จุดลงทะเบียนเช็คอินนักกีฬาแล้วนะคะให้มาด้านข้างเวทีได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ
51 นาที ระยะทาง 10.68 เพศเฉลี่ย 4.48 ค่ะ
มอบรางวัลให้กับท่านนะคะมาราธอน
เฮ้ยเพชรดีมากเลย
เพศเฉลี่ย
หญิงค่ะ
ได้ new PB
มาราธอนหญิง
4.48 นิ
ใช่ไหม
ของเราถ้ารายงานตัวเสร็จแล้วเดินมาด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ
วพีบีทั้งที่มันวนวงเวียนประมาณ2 รอบแล้วก็อยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะถ้า
ค่ะเราไม่ได้เรียกท่านนะคะแต่ขอให้ท่านมาค่ะ
เราแค่กดดัน
ไม่มีคนไม่มีหมานี่ก็คือแบบ
เราไม่ได้เรียกนะเราแค่กดดันเฉยๆนะครับไม่ต้อง
ได้ 4.40 นะอะ
คือจะวิ่งได้เร็วกว่านั้น
รีบครับใจเย็นครับมาเรื่อย
ได้เร็วกว่านี้ใช่แต่ถนนที่นี่ดี
ทำไมมา
ๆรู้สึกว่านักวิ่งของเราทำไมกินกันไม่อิ่มสักทีอะครับ
อากาศดี แล้วก็ คนจัดดี
ฮะทำไม
เวลาดีแล้วก็แบบว่า
กินกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ
เขาคือเขาสูญเสีย
ดีอะทุกอย่างดีหมดเลย
อ๋อเหรอครับอ๋อ
พลังงาน
ถนนจอง
ซ้อมมาดีด้วยนะครับแล้วก็
และซุปเปอร์
แต่ว่าพี่
มีความ
สปอร์ต
ดีกว่าพี่วิ่ง
พยายาม
ผู้สนับสนุนของเรา
มาราธอนตั้ง4 สนาม
วิ่งออกกำลังกาย
พังไหม
ครับ
ถามพี่ว่า
อยากได้อุปกรณ์ออกกำลังกายเสื้อผ้า
ร่างกายเป็นไง
ก็โอเคอ่ะ
รองเท้าอุปกรณ์กีฬาซุปเปอร์
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่นะครับ
มากมาไกลด้วยเกือบ 300 โล
นั่งได้นะคะ นั่งได้ค่ะเผื่อหมดแรง
มาไกลด้วยค่ะไปเที่ยวต่อ
ครับครับ และอาทิตย์หน้าไปไหนน้องแอมแปร์
โอ้ยแค่นี้ก็สบายๆนะครับจิ๊บ
หยุดแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไป
ปกติวิ่งอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ
อีกประมาณ 8 วันเนี่ยไปสุโขทัยมาราธอน
ปกติวิ่ง 100K
ไม่เอาแล้วล่ะ100
ต่อ
สุโขทัยมาราธอนใช่ไหม
เมตร
ใช่ใช่สุโขทัยมาราธอน
เราก็ร้อยเหมือนกันนะ
วิ่งกี่โล
อ๋อ10 โลเหรอครับโอ้นี่ขึ้น
สุโขทัยมาราธอนวิ่ง 10 โล
อัพมา
ไม่เป็นไรคือเราเอาความเร็วตรงนี้ไปก่อน
เราก็ร้อยพี่เดียว
ใช่
100 เมตร
นะครับ
ฝึกนิวพีบีตัวเอง
นึกว่า100 ลูก
ครับ
นึกว่าล้อลูก
โอเคครับ น้องแอมแปร์เยี่ยมมากยินดีด้วยแล้วขอให้ทำเวลาดีขึ้นเรื่อยๆ
มาราธอนหญิงอันดับ 1อันดับ 2มาแล้ว อันดับ 3 4 5ถ้าได้ยินเสียงนี้
มีโค้ชไหม
เดินมาเลยครับผมมาราธอนหญิง
มาเดี๋ยวนี้
เน้น tempo
อาจูงมือกันมาครับมาแล้ว อันดับ4และอันดับ
โอเคครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย
5 เหลืออันดับ 3ครับมาราธอนหญิงครับ
นะครับ แล้วก็ขอให้ทำเวลาได้ดี
มาเลย
แล้วก็มีคนติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับ น้องแอมแปร์สวัสดีครับ
ทำเวลาไป4ชั่วโมง16นาที12วินาที
ประคองเขาด้วยนะ
โอ้โห หมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียวนี่ว่ายย่อสวยมาก
น้องตาแป๋วนะครับ
นะครับ ชนะเลิศของเรานะครับ สันติแมนไทยสงคราม
เย้
นี่คือ overall ชายของเราสุดยอดมากนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพรวมเลยค่ะถ่ายภาพรวมเลยนะคะกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Uthai Thani ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านด้วย
ยินดีกับ
ไม่มี
รางวัลถ้วยรวม
เงินในบัญชีก็ไม่มีอีกทำไงดีตอนนี้เงินหมื่นสะพัด
ชายหญิงนะครับ ก็คือ ต้องลงฟูทั้ง 4 สนาม
เดี๋ยวฉันต้องไปปั้นดินก่อน
แล้วก็ทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับ
เอาเบี้ยมาแลกอะไรเงี้ยเหรอ
ไปปั้นดินแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะไปอุดหนุนกันได้มีสินค้า
ถ้วยคะแนนรวม
ใช่แล้วใช่
ก็
มากมาย
แล้ว
ของน้องตาแป๋วนะครับ
นะครับ
คาดว่าต้องถามทางท่านผู้ราชการจังหวัด
แล้วก็ ของคุณสันติ
Uthai Thani ว่าปีหน้ามีอีกไหมคะ
ดีใจไหม
คือแบบว่า feedback ดีแบบนี้แน่นอนได้กระแสการตอบรับจากนักวิ่งนักกีฬา
ดีใจมากนะ
ใช่แล้วเสริมให้กับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการ
ใช่คะแนนของความพยายามของพวกเรา ทุกสนามเรา
เพื่อ
ครับ
ก็ต้องใช้ความพยายามมากวิ่งฟูล
ทำการรวบรวมคะแนนและ
อ่าฮะ
มาราธอนนะพี่รู้เลยว่าทรมานมาก
ประกาศผลรางวัลพิเศษ
เดี๋ยวกลับมากับรางวัลพิเศษวิถีสี่สายน้ำมาราธอนครับ
โอเคครับ ครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยครับครับ น้องแข
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้สนุกค่ะอากาศเย็นได้ถ้วยอีกแล้วค่ะ
ก็ได้ถ้วยอีกแล้ว
สนามที่4แล้ว
ลงทุกสนามเลย
ทุกสนามเลยค่ะ
ได้ทุกสนาม
ได้ทุกสนามค่ะ
วันนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
54 นาที
เป็นไงบ้างครับวิ่งที่ Uthai Thani
ตอนเช้าอากาศเย็นสบายค่ะไม่ร้อน
วันนี้อากาศดีเนาะ
ตอนนี้นักกีฬาของเรานะครับ
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะพี่นัท
คุณแข
เราก็
มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
จังหวัดนครสวรรค์
ใกล้จะตัดแล้ว
นคร
ค่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิด
อยู่ทีมอะไรอ่ะ
อยู่เกาะยวนค่ะ
เดียวนะครับ
อ๋อทีมเกาะยวน
ทีมเกาะยวนค่ะ
คุณพี่ที่สายหน้าเลย
นครสวรรค์นี่ สวยๆแรงๆเยอะนะ
ผมบอกจะอยู่รอกับเรา 9 โมงพี่บอกว่า
เยอะค่ะ
โอเคก็ยินดีกับคุณแขด้วย
ไม่รอไม่รอ
ขอบคุณนะค
นะครับ
ไม่รักกันจริงอ่ะ
ะ
ได้ถ้วยทุกสนามเลยเก่งมาก
ไหนๆบอกรักกันจริงไป 4 สนาม
ค่ะแล้วเจอกันค่ะพี่นัท
9 โมงรอ
นั่นก็คือเส้นฟินิชนะครับ ริมแม่น้ำสแกกังของวิถี4สายน้ำ จังหวัด Uthai Thani นะครับก็เรียกว่า ปิดได้สวยงามจริงๆเลยนะครับเพราะว่าปิดตรงเลียบแม่น้ำสแกกังนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามสุดยอดเลยนะครับ เหรียญก็เป็นรูปปลาแรดนะครับเสื้อ finisher ก็เป็นรูปปลาแรดนะครับก็เป็น สัญลักษณ์ของจังหวัด Uthai Thani ด้วยนะครับเตรียมพร้อมมาเลยสุดยอดมากครับ ครับครับ ฟูลมาราธอนเราก็จะวิ่งเลียบแม่น้ำสแกกังนี้มานะครับประมาณเกือบๆ1 กิโลนะครับ วันนี้ก็จบไปที่3ชั่วโมง58นาที39วินาทีนะครับระยะทางนี้เป๊ะมากเลยนะครับ 42.20 นะครับก็ sub 4เริ่มกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ลำบากมากเหมือนกันและที่สำคัญสนามนี้มีความชันถึง510นะครับเพราะว่าวิ่งขึ้นเขาสแกกังด้วย ก็รู้สึกดีนะครับ สู้ๆครับเยี่ยมมากครับครับ มาราธอนอีกท่านนะครับตอนนี้ก็ 8:11 นาทีแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ใช้ apexbeat Swift คู่ใหม่นะครับ แกะกล่องแล้วก็ใช้ในงานนี้ด้วย แต่ว่าไปมันช่วยให้เราเนี่ยวิ่งได้คล่องตัวคล่องแคล่วเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อการวิ่งสำหรับเรื่องรองเท้านะครับ นี่นะครับ มันก็ช่วยส่งผลในการวิ่งวันนี้ได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ดีขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยปกติตอนนี้เนี่ยประมาณ 20-30 นาทีเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยก็มีผลนะครับกับ apexbeat Swift คู่นี้ที่ผมได้เอามาใช้นะครับ ไหนๆก็ดูพื้นด้วยก็ได้นี่นะครับ พื้นที่วิ่งไปแล้ว 42 กิโลเมตร รวมเดินมาด้วยเนี่ย ก็เบ็ดเสร็จก็ 43 กิโลเมตรได้นะครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ครับครับ ก็มีทั้งระยะ half แล้วก็ระยะ full marathon นะครับ เยี่ยมมากเลยครับ มาจบตรงนี้สวยงามเลยอ่ะ สวยงามเลยริมแม่น้ำนะครับ สู้ๆนะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
ครับครับโอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ อีกนิดเดียวครับ นี่นะครับแม่วิวมันได้ใจจริงๆเลยนะครับตรงนี้โอเคครับ ยินดีด้วย นี่นะครับ อีก 400 เมตร นี่นะครับ เลียบแม่น้ำสแกกัง แล้วก็จะเข้าเส้นชัยนะครับ ตอนนี้เวลามาราธอนเนี่ย 5 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ อีกนิดเดียวครับ ครับครับ ได้บรรยากาศนะครับตรงนี้ โอเคครับ sweeper ระยะ half นะครับ sweep half ครับ ลูกโป่ง runner เห็นไหมบรรยากาศมันสวยไหมล่ะ เนี่ยอุทัยมาปิดตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นไงบ้างพี่ถ่ายรูป
ร้อนครับวันนี้
ถ่ายมุมไหนครับวันนี้
มุมนี้ครับออกไปนี่ฮะออกไปแม่น้ำ
ไหนชี้สิ
ช่องนี้เลยครับผม
ช่องนี้เลยใช่ไหมมันก็จะเห็นบ้าน
ครับก็จะเห็นแม่น้ำ
แม่น้ำแพโอเค สวยเลยครับพี่ แต่ว่าเมื่อกี้ก็มีรูปผมไปแล้วนะ น้องตาแป๋วนะครับ ได้ overall เสร็จแล้วก็ได้ถ้วยรวมด้วยนะครับ
สี่สนามมาราธอน
สี่สนามเลย โอเค นี่ก็
10 กิโลเมตรค่ะ
ยินดีด้วยครับชื่ออะไรครับ
ที่สองค่ะขอบคุณค่ะนันทวันไพมาค่ะ ชื่อนกค่ะ
ชื่อนกยินดีด้วยครับนี่เราก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำลังเดินกลับกันแล้วนะครับ ถ้ามาราธอนจะวิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้แต่ถ้ามินิกับ half จะมาทางนี้นะครับ นี่ก็เหรียญรูปปลาแรดนะดูสีสันสวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นโลหะ อันนี้ก็เป็นเสื้อ finisher ลายปลาแรดนะครับ เสื้อ finisher นะครับ ก็สวยงามเนื้อผ้าแล้วก็ลวดลายนะครับ แล้วก็ได้ sub 4มา ซึ่งเรียกว่ามันก็มาเร็วเกินกว่าที่คิดนะครับ ซึ่งหายไปประมาณปีหนึ่งได้นะครับกับการที่จะได้ sub 4ก็รู้สึกดีนะครับ ในการวิ่งเนี่ยมันก็รู้สึกว่ารองเท้ามันก็ตอบสนองดีนะครับ เบาไหลลื่นไปได้เรื่อยๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นรองเท้าใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็สีสันสวยงามนะครับ คู่นี้ก็เพิ่ง แกะป้ายเนี่ยเมื่อคืนนี้เองนะครับ Swift อันนี้ก็เป็นล็อตที่3นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการปรับสูตรโฟมมานิดนึง ซึ่งผมว่ามันก็โอเคทีเดียวนะครับ เพื่อนๆใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทีมผู้จัดทั้งหมดนะครับ ทีม Organizer makmit รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนแล้วก็จัดงานวิ่งวิถี4สายน้ำมาราธอนนี้นะครับ ทั้ง 4 จังหวัด ซึ่งมีความหมายในทุกๆจังหวัดเลยนะครับ และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณเพื่อนนักวิ่งทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมวิ่งด้วยกันแล้วก็ได้คุยกันนะครับ ในงานวิ่งเนี่ยเราก็จะได้เพื่อนใหม่ๆมากมายเช่นกันก็รู้สึกดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็คงต้องไปจากจังหวัดอุทัยแล้วนะครับ ซึ่งก็รู้สึกประทับใจในจังหวัดอุทัยมากนะครับ อาหารการกินน่ากินทั้งนั้นเลย แล้วก็บ้านเมืองน่ารักนะครับ วัดวาอารามอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้คงจะต้องแวะกินสัก 2-3 ร้านก่อนกลับนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง running notebook ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ นี่นะครับ จบท้ายด้วย apexbeat Swift แล้วก็เหรียญของ Uthai Thani มาราธอนนี่ครับ ประทับใจมากเลยนะครับ